สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีสวัสดีครับนายอีท
สวัสดีครับน้องไก่ครับ คุณผู้ชมครับวันนี้เราอยู่ที่ดอนหัวล่อนะฮะที่จังหวัดชลบุรีนะครับนะมาเจอกับน้องไก่อีกหนึ่งวันนะฮะหนึ่ง อี พี ขอบอกเลยนะฮะน้องไก่โทรไปบอกว่าวันนี้มีจี๊ปสวยๆอยู่คันหนึ่ง
ใช่ครับพี่
นะครับเป็นรถเก่าด้วยนะครับแล้วก็มาไกลด้วยนะฮะก็เลยอยากจะมาชมนะครับพอมานะฮะเห็นแล้วเนี่ยเป็น
รถเก่าครับ
SUV จี๊ปนะครับที่ค่อนข้างที่จะสวยมากๆลงตัวมากๆเลยนะฮะถ้าเป็น SUV นี้ต้องยกให้น้องไก่เขาเลยนะครับน้องไก่ครับคันนี้เป็นคันแรกหรือเปล่ารถจี๊ปคันแรกหรือเปล่าที่ที่น้องไก่ได้ทำ
ครับ คันแรกครับผมมาจากโคราชครับคันนี้
นะ โอ้มาจากโคราชเลยเหรอแต่มันก็โอเคนะถือว่าสวยแล้วลงตัวมากๆนะฮะ
ครับผม สไตล์ออกเหมือนญี่ปุ่นญี่ปุ่นครับตัวนี้
เจ้าของเขาเนี่ย เขาพอยอะไรมามั่งฮะเขาเขาต้องการอะไรมามั่งครับที่เขาบอกมา
พอดีลูกค้าเขาต้องการเที่ยวสองคนนอนสองคนครับเขาก็เลยให้ผมออกแบบให้
อืมครับผม อ๋อ
ว่าจะทำแบบไหนแบบ ให้นอนได้สองคนแล้วก็
ครับ
ที่เก็บของได้หลายอย่างครับ
อืมครับ ครับ
ผมก็เลยออกแบบให้พี่เขา
อ่าฮะอ๋อเราออกแบบให้เขาก่อนใช่ไหม
ครับผม
อือฮึแล้วเขาชอบไหมแบบที่เขาเห็นน่ะ
ชอบครับผม
อ๋อโอเค
แล้วผมก็เลยแล้วพี่เขาเป็นคนตัวสูงด้วยสูงร้อยแปดสิบกว่า
อือฮึ อ๋อ
ผู้ชายแต่แฟนเขาแฟนเขาตัวเล็ก
ครับผม อือฮึอือฮึ
เขาผมก็เลยก็ต้องมาขยายที่นอนใหม่
อือฮึ อือฮึ
ทำยังไงให้เขานอนได้
อืมอือฮึ
และเขาต้องนั่งอยู่ข้างในได้
อ๋อ
ผมก็เลยทำสองกล่องหน้ายกออกได้ยกขึ้นยกลง
อืม มันมีสเปคแบบนี้นี่เองนะฮะที่ที่เขาตั้งตั้งสเปคมาเราก็ตอบโจทย์ให้ลูกค้าได้
มีสเปคนี้ครับ ใช่ครับ เพราะรถตัวนี้มันเป็นหลังคาเตี้ยแล้วก็ตัวสั้น
นะครับ อือฮึ เออรถตัวนี้จี๊ปจี๊ปตัวนี้มันกี่ปีแล้วเนี่ยประมาณสักสามสิบกว่าปีได้แล้วนะ
ญี่ปุ่น ตัวนี้น่าจะ
โอ้นะรถเก่านะแต่ก็เอามาทำอย่างนี้มันก็น่าใช้ไปอีกอย่างหนึ่ง
ไม่รู้ครับพี่ ใช่มันก็สไตล์เหมือนสไตล์รถญี่ปุ่นเล็กๆที่ญี่ปุ่นเขาชอบใช้เที่ยวกันแบบนี้ครับ
อือฮึ อืม เออใช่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 สวยงามมากๆเลยเอางี้ดีกว่าไก่ไปเราเราไปเดินดูรถภายในกันดีกว่าให้ให้ไก่อธิบายให้พี่ฟังว่า
ได้ได้ครับพี่ ได้ครับ
เอ่อแต่ละจุดแต่ละจุดเนี่ยความเป็นมามันเป็นยังไง
ว่า ใช่ครับได้ได้ได้
นะฮะเอาไปเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าไป <laughs>
ได้ครับ
อ่ะครับนะฮะจุดแรกที่เราจะมาดูกันนะครับ
อันนี้เก๊ะท้ายครับผม ตัวนี้เก๊ะท้ายหนึ่งชิ้น
เก๊ะท้ายเก๊ะท้ายนี่มีให้สองเก๊ะเลยใช่ไหมไก่
สองเก๊ะครับนี่เก๊ะหนึ่งครับ
ความยาวของเก๊ะที่ดึงออกมาได้เนี่ยประมาณความยาวประมาณกี่กี่นิ้วฮะ
ประมาณร้อยห้าสิบห้าครับ
นับเป็นเซนใช่ไหม
เป็นเซนครับ
อ๋อร้อยห้าสิบห้าเซนเนาะ
ครับกว้างอยู่เก็บของได้เยอะอยู่ครับ
นะ อืม โอ้ใส่ของได้เยอะเลยนะฮะ
ได้เยอะครับ
นะฮะ
ได้เยอะอยู่
แล้วอันนี้เขาไม่ได้เขาไม่ได้ request มาเกี่ยวกับเรื่องไอ้ตัววางเตาวางอะไรพวกนี้ใช่ไหมลูก
ไม่ต้องครับ
อ๋อไม่เขาไม่เอาใช่ไหม
เขาเน้นเก็บของอยู่ในนี้หมดเลยครับ
อ๋อเขาเอาเก็บของอย่างเดียวเลย
ให้เก็บของเราก็สไลด์ไป
อืม โอ้ยฮะ
ส่วนฝั่งนี้ก็เก็บของอีกชิ้นหนึ่งครับ
ข้อข้อสำคัญเนี่ยไก่
ครับ
ที่พี่เห็นพัฒนาการของไก่ที่ทำออกมาเนี่ยตอนนี้ไก่เก็บมุมมุมไม้ได้สวยงามมาก
ครับเริ่มเก็บแล้วครับ
นะฮะมุมไม้นะฮะคุณผู้ชมเห็นไหมครับเนี่ยตามมุมตามอะไรพวกนี้นะฮะนะเมื่อก่อนนี้หยิบเนี่ยจะโดนจะบาดมือเอานะฮะแต่ตอนนี้ก็สวยงามมากนะครับ
หัดมือ เป็นไม้ส่วนมันจะเก็บง่ายเลยครับ
เออนะฮะนะ
ส่วนตัวนี้ก็อีกเก๊ะหนึ่งครับ
อ่าฮะ
ตัวนี้
ไอ้นี่ทำไงฮะอันนี้ไว้ไว้ไว้เก็บอะไรฮะใน
อันนี้ไว้เก็บของอิปาถะอะไรได้แล้วแต่เขา
อ๋อ
เจ้าของตัวนี้ถ้าเกิดเราจะนั่งตั้งกาแฟก็ได้ครับ
อ๋อโอ้ยเยี่ยมว่ะเยี่ยมว่ะเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เราก็ไม้ค้ำไว้ ก็จะเป็นหัวเฉยๆอย่างนี้ครับสวมเข้าไปอย่างนี้ครับ
เออว่ะ อืม
ตัวนี้ก็จะวางเวลานอนวางมือถือวางของอะไรแล้วแต่
อ๋อเยี่ยมว่ะเยี่ยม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 
นะครับ ตรงนี้ตรงนี้ก็เป็นที่เก็บของอีกที่หนึ่ง
ความยาวความลึกของที่นอนเนี่ยมันประมาณกี่
ร้อยแปดสิบห้าครับจาก
ร้อยแปดสิบห้าเซนใช่ไหม
จากเบาะมานี่ครับแต่เราต้องเลื่อนเบาะหน้า
พับไปหน่อยหนึ่งใช่ไหม
ครับต้องเลื่อนเบาะไปครับ
อืม
ถ้าเราไม่เลื่อนปุ๊บมันก็อยู่มาร้อยหกสิบ
อืม
สุดมาตัวนี้
แล้วเจ้าของเขาตัวสูงด้วย
ของ ครับเจ้าของตัวสูงก็ร้อยแปดสิบ
อืม อืม
อ่าเรามาดู
อ่ะไป
ชิ้นไหน
ไปดูกันครับ
ตัวนี้ก็ จะมีที่เก็บของอีกสองชุดครับ
อืม
สองกล่อง
ครับ
ตัวลึกสองหลุม
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สองหลุมนี่ครับ
นะฮะ
หลุม นี่อยู่ในสองหลุมลึก
อืมอ๋อเป็นที่เก็บของเลยนะครับลึกเลย
เจ้าของเน้นเก็บของอย่างเดียวเลยครับ
โอ้ <laughs> แสดงแกจะโหลดของเต็มที่เลยมั้งเนี่ยฮะอืม
ครับผม เปิดกล่องส่วนตัวข้างหน้านี้ก็อีก
ครับ โอ้โห
ที่เก็บของอีกสองเก๊ะ
ตัวนี้เปิดขึ้นมานะมันอือ
ครับ ตัวนี้
โอ้ยนี่เปิดได้อีกข้างในเปิดได้อีก
เปิดได้อีกสองชุดครับ
โอ้โหโอ้โหนะ
เก็บ ในหลุมนี้อีก
นะเปิดพอพอเปิดลงไปลึกๆนี่ปุ๊บเนี่ย
ครับ
มันไปถึงพื้นรถได้เลย
พื้นรถได้ครับสองเก๊ะ
โอ้โหเยี่ยมเยี่ยม นะฮะ
อ่า
อืม
ฝั่งนี้เราก็
ครับ
สวมได้ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ
ครับ
ฝั่งนี้ก็สองเก๊ะเหมือนกันครับ
ครับ โอ้
เหมือนกันหมดครับ
ย อืมเยี่ยมมากๆเลย
แล้ว แล้วกล่องสองกล่องนี่
ได้เหรอ
ยกออกได้ครับ
อืม
เดี๋ยวเรามาดูวิธีตอนท้ายเรายกย้ายกล่อง
อืมอืมอืมอ๋ออือฮึ
ว่ายังไง ตัวนี้ก็ เวลา เวลาเราไม่นอนปุ๊บ
ครับ
เราก็จะพับขึ้นมาแล้วตัวนี้เขาจะเลื่อนเบาะมาเหมือนเดิม
อ๋อก็คือหมายถึงว่า ถ้าเกิดเราไม่ได้นอนใช่ไหมฮะหรือหรือว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเขาจะนั่งเขาก็ยกไอ้
ครับผม ยกกล่องนี้ออก
สองกล่องนี้ นะ
ยกกล่องยกสองกล่องนี้ออกครับ
โอ้ย
ยกตัวสองกล่องนี้ออกเลยครับ
ยกสองกล่องนี้ออกแล้วก็ขึ้นไปไปนั่งได้นั่งก็มันก็มีพื้นที่เราทำไว้แล้วอีกชิ้นหนึ่ง
เนี่ยครับ ได้ครับ คือนะ ครับเดี๋ยวให้ดู
อืมเยี่ยมมากๆเลย
เดี๋ยวให้ดูเวลาที่เรา
ครับ
เนี่ยเนี่ย
อือฮึอือฮึอือฮึ
เป็นตัวนี้เลยครับ
โอ้
จะยกขึ้นแบบนี้ครับ
โอ้นี่นี่นี่ไงฮะเห็นไหมคุณผู้ชมฮะ
เนี่ยแล้วเราก็วางตรงนี้
อือฮึ
เราก็วางนี้ก่อนเลยครับ นี่ครับ
เป็นสองชั้นเลย
สองชั้นครับ
อือฮึ
เวลาจะนั่งเล่นตรงนี้ก็ได้อยู่ครับ
เออเออเออนั่ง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 แล้วตรงนี้ก็วางกินอะไรตรงนี้ได้เลยนะ
นั่งแบบนี้เลยครับนี่ครับ
โอ้ย
พื้น
เออ เออว่ะอืมนี่เห็นไหมเห็นไหมนั่งทานข้าวนั่งอะไรได้เลย
เหมือน แบบนี้ครับพี่ นั่งทานได้ครับ
อืม
ยกได้สองกล่องครับ
โอ้เยี่ยมมากๆเลย
นั่งพิง
ไอ้แบบนี้ใครเป็นคนออกแบบอะไก่
ตัวนี้ผม
แบบแบบเขามาหรือว่าเราเราออกแบบให้เขา
ออกแบบ ผมออกแบบให้เขาด้วยแล้วเขาก็ออกแบบให้ผม
อุ้ย เออเออเออ
เพราะว่าเขาตัวสูง
คือคือเราออกแบบให้เขาแล้วเขาก็แก้แบบนิดหน่อยอืม
ครับผม ครับแกแบบอันนี้นะผมตัวสูง
อืมอืมอืม
ผมจะนั่งนั่ง นั่งนั่งข้างในด้วยเวลาผมอยู่กับแฟนอย่างเงี้ย
เออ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  ใช่ใช่ใช่
พอเขานั่งบนนี้ไม่ได้
ใช่ใช่ใช่เฮ้ยแต่
มันจะติด
โอ้โห
นะครับ
เราออกแบบได้สุดยอดมากๆเลย
ครับ
นะฮะ
พอเราปุ๊บ เรามาเราก็วางมาเพราะมันจะมีลิ่มอยู่พี่
ครับ อ๋อ
เห็นไหมมีลิ่มอยู่
เออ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 ริมริมเสียบเสียบลงไปได้เลย
มีลิ่มอยู่ครับ
กันกันเลื่อนกันอะไรพวกนี้ได้เลย
ครับ เพราะเราเพราะผมจะไม่ใช้น็อตมันครับ
อือฮึ
เนี่ยมันจะมีลิ่มอยู่ตรงนี้เห็นไหม
เออ ปึ๊บลงลง
มันจะลง ลงลิ่มปึ๊บเลยนะครับเนี่ยไหม
อ่า นั่นแหละครับ
อย่างเงี้ยปุ๊บเห็นไหม
อือฮึ
มันจะไปไหนไม่ได้แล้วครับ
เออว่ะเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เพราะสองนี้จะแยกกันอยู่
อือฮึ
ตัวนี้ชุดเดียวกันหมดตัวนี้เหมือนกันยกได้เหมือนกันมีลิ่มเหมือนกัน
อ๋อเออเหมือนกันเลย
ครับ
นะฮะก็คือลูกค้า request มาแบบนี้นะฮะพอเห็นแบบเนี่ยลูกค้านี่ชอบเลยไหมชอบแบบเลยไหม
ครับ ชอบเลยครับ
ชอบเลยใช่ไหมเออมันก็น่าชอบแหละแหมเราขนาดเราเห็นเรายังชอบเลยอ่ะ
ตัวนี้เดี๋ยวใช้เชือกห้อยเอาเวลานอน
อือฮึอืมอืมอืม
ลอยปุ๊บ
เออนะฮะ
ช่องนี้ก็เก็บของได้อีกเยอะครับ
โอ้โห
เก็บเสาไฟชีต
เยี่ยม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 
เสียบไปเลยครับ
อืม
เดี๋ยวจะมีที่นอนมันก็จะพอดีเลยครับ ที่นอนปู
อ๋อปูเวลาปูที่นอนแล้วมันก็จะพอดีเลยใช่ไหม
ครับ พอดีกับตัวนี้เลยครับ
เออมันก็ก็ไม่ได้สูงอะไรมากใช่ไหมอือฮึอือฮึอือฮึ
สองนิ้ว ไม่สูงครับ เขาเน้นขึ้นไม่นอน
อ๋อ
แต่ถ้าจะนั่งเล่นข้างในก็ก็ยกกล่องนี้ขึ้นไปวางบนนี้
อ๋อ ยกลงข้างล่างเลยก็ได้
ข้างล่างก็ได้ครับหรือว่าจะยกไว้บนนี้
อืมอืม ครับผม
หรือว่าเราจะยกมาทำโต๊ะนั่ง
อือฮึอือฮึ
ข้างนอกก็ได้วางโต๊ะเป็นแบบโต๊ะ
ครับ อือฮึ
เป็นโต๊ะได้อีกชุดสองชุด
เอาล่ะเดี๋ยวนี้พี่ถามนิดนึงไก่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าลูกค้าอยากจะทำอ่ะอย่างมีรถอยู่แล้วอย่างเงี้ยแล้วเขาอยากจะทำอ่ะเขา
โอเค ครับ
เขาต้องออกแบบให้เราไหมหรือว่าส่วนมากเราจะเป็นคนออกแบบแล้วเขาเป็นคนแก้แบบ
เขาออกแบบมาด้วย แล้วผมก็ออกแบบด้วย
อือฮึ อือฮึ
ความคิดเห็นจะค่อยมาสรุปตอนที่เอารถมาส่ง
อ่าฮะ
มาดูแบบกัน
อ่าฮะอือฮึ
เออ ผมแนะนำแบบนี้นะ
อือฮึ
อาจจะดีกว่าตัวของพี่ หรือว่าพี่จะดีกว่าของผม
อือฮะ อ๋อก็ก็คือ
เราจะแบ่งปันออกแบบกัน
เออก็ก็ก็ช่วยกันออกแบบ
ครับผม
แล้วมันจะลงตัว
ลงตัวบางทีเขาสะดวกเนี่ยผมอยากได้แบบนี้
อือฮึ อือฮึแต่แบบตรงเนี้ยตรงเนี้ยแบบอย่างเงี้ยแบบจี๊ปอย่างเงี้ย
ครับ
ไก่ stick ไว้เลยไหมว่าเอ้ยต่อไปรถจี๊ปที่เอามาทำนะแบบนี้เป็นแบบพื้นฐาน
แบบพื้นฐาน
เออแล้วก็จะแก้จะอะไรก็อีกเรื่องหนึ่งอืม
จะแก้อีกเรื่องหนึ่งพี่จะเอาแบบไหนแบบไหนครับ
อือฮึแต่เราก็มีแบบอยู่แล้วเนาะอย่างถ้าเกิดอย่างเงี้ยเรามีแบบแล้วล่ะนะฮะ
ครับมีแบบแบบนี้ ตัวสั้น
อือฮึ
ตัวนู้นก็มุมมองกระจกครับพี่เห็นไหม
อืมเออ
เวลานอนปุ๊บก็มีของวางก็ชาร์จมือถือก็ตัวข้างล่างก็เดี๋ยวเราก็แล้วแต่เจ้าของจะไปใส่ไฟ
เออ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  เออเออเออ
แบบไหน ช่องบนนู้นก็ใส่ของได้อีกหน่อย
เออใช่ใช่
ผมพยายามจะทำให้มันรกในในนี้ครับ
อืมอืมฮึ
ให้มันดูแบบโล่งๆครับพี่
เออ แล้วคานคานคานอันนี้แล้วเป็น
อ๋อคันนี้เจ้าของเขา <laughs> เดิมมาอยู่ครับมันยกออกไป
อ๋อไว้ตากผ้าขนหนู
ครับ เนี่ยครับ
<laughs> สุดยอดเลยอ่ะนะฮะสุดยอดสุดยอดนะฮะ
ของผมเน้นจะว่ามันจะมองสบายตาโล่งๆครับพี่
อืมอืมใช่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 โล่งสบายตาโดยจะถ้าเป็นไม้ไม้สนแล้วเนี่ยมันยิ่ง
ครับไม้สวนมันจะสว่างครับ
มันสว่างแล้วก็สวยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่พี่สังเกตได้เลยก็คือไม้สนกับสีเบาะกับสีข้างรถเนี่ย
ครับพี่ มันเข้ากันหมดเลยครับพี่
มัน เพดงเพดานเนี่ยเป็นสีเดียวกันหมดเลยอ่ะนะฮะแสดงว่ารถคันนี้ลงตัวที่สุดละ
เปิด เปิดไฟกลางคืนนี้สวยมากเลยครับพี่
อุ้ยใช่ใช่ใช่ถ้าเกิด
กลางคืนนี้สวยครับ
ยิ่งถ้าเปิดเปิดเป็น dim light นะฮะ
ไฟ โอ้โหสวยมากเลยครับ
สวยสวย
ตัวนี้ครับ
พี่สอบถามนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องราคาเนี่ยแต่ละคันเนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้วราคามันจะไม่เหมือนกันเพราะว่ามันมากมันน้อยเนี่ยมันมันก็แล้วแต่ใช่ไหมฮะแล้วเรามีวิธีคิดราคาให้กับลูกค้ายังไงครับไก่
ไม่เหมือนกันครับ แล้วแต่แบบครับ วิธีคิดเรามาคุยตอนที่หน้างาน
ครับ
บางโทรมาหาผมปรึกษาผมว่าจะเป็นแบบนี้แบบนี้
ครับ ครับ ครับ
ผมก็บอกราคาคร่าวๆให้ได้
ครับครับ
แต่ว่ามาหน้างานมันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปอีกแบบหนึ่งครับ
อืม
งาน บางทีเราคุยแล้วอยากได้แบบนี้นี้พอรถมาปุ๊บ
อืม
เราอยากได้เพิ่มตรงนู้นตรงนี้
อืม
อย่างเงี้ยราคาจะไม่ไม่เหมือนกันครับ
อ๋อ แต่ถ้าเกิดเรื่องราคาเนี่ยเรารับรองได้ว่าของเรานี้ก็ไม่แพงไม่แพงใช่ไหมเรายุติธรรมกับลูกค้าอยู่แล้วใช่ไหม
ก็ ยุติธรรมครับ
นะฮะก็คือขอกำไรนิดหน่อยพอ
ลูกค้า ลูกค้าอยู่ได้ผมอยู่ได้ครับ
เออลูกอันนี้ลูกค้ารู้ว่า
ครับ
ว่าการการจ้างให้เราทำอย่างเงี้ย
ครับ
เราต้องมีกำไรนิดหน่อยแหละแต่เราก็ไม่ได้ไม่ได้ขูดอะไรลูกค้ามากอือฮึ
ใช่ครับผม ไม่โกรธครับอยู่ที่ความพึงพอใจลูกค้าว่า
อือฮึ
สมควรที่เขา
อืม
ยอมรับทำได้ไหม
ถามจริงๆตอนนี้มีคิวอยู่เยอะไหม
มีอยู่หลายคิวครับ ถ้าไม่ติดโควิดนี่ก็ บางทีเขามา เขาจะเอารถมาให้ดู
อือฮึ
วิ่งมาให้ดูเงี้ยบางทีเขาอยู่ไกลอยู่กรุงเทพเงี้ยบางทีเขาติดโควิดด้วยอะไรด้วยครับพี่
อ๋อ ครับครับครับ
แต่เขามาทีไรเขาจะโทรมาพรุ่งนี้
อือฮึ
อีวันเขาจะขับรถมาให้ดูเงี้ยพอดี
เอ้ยอยู่ไหนวะเนี่ยเออเดี๋ยวพี่ไปหาพรุ่งนี้เลยนะโอ้โหตายแล้วพี่ครับคิวยังมีอยู่เลย
ครับ
อืม
อย่างคนเนี้ย เขาโทรคุยผมวันสองวันเขาอยู่โคราชเขาก็นัดมาเลยครับ
ครับ ครับ อือฮึ อืม
เขาก็นัดมาวิ่งรถมาส่ง
ก็ถือว่าเป็นช่างน้องไก่นี่เรารู้จักกันมานานแล้วนะฮะตั้งแต่ท่องเที่ยวด้วยกันนะครับโดยเฉพาะเนี่ยเราก็ถือว่าเป็นช่างที่มีความสามารถนะในการทำนะครับแล้วก็เอ่อไม่ไม่ปิดบังเขาเรียกว่าไม่ไม่ไม่ปิดบังนะฮะว่าเกี่ยวกับเรื่องถ้าเกิดใครไม่ทำก็ไม่เป็นไร
ไม่ปิดบังครับ ไม่เป็นไรครับ
ก็คือโทรมาสอบถามว่าพี่พี่ไก่ทำอะไรอย่างนี้ทำยังไงทำยังไงก็โทรเข้ามาสอบถามนะคุย
สอบถามได้ปรึกษาได้ ครับ รูปแบบผมนี่เอาไปก๊อปได้เลยครับใครเอาไปทำแบบได้เลยครับ
เออนะ อืมอืมอืม
ถ้าเรามีเวลาทำถ้าเราไม่มีเวลาทำเราก็ให้เราทำ
เออ
ให้ผมทำ
ใช่ใช่เรื่องเวลาสำคัญ
อ่านะครับ
ใช่ไหมบางคนเนี่ยเขาเป็นนักธุรกิจที่แบบว่าเออมีธุรกิจอย่างงู้นอย่างนี้เอาเวลาของตัวเองไปทำธุรกิจได้เงินเยอะกว่าที่มานั่งทำเอง
ส่วนมากก็เป็นอาเกษียณเยอะ
นะ อืมใช่ใช่พวก
อาเกษียณที่มาทำกับผมเยอะ
พวกเกษียณที่ใช่ใช่เพราะบางบางทีเขาอายุเยอะแล้วเนาะบางทีเขาจะมานั่งทำ
ครับ ตอนนี้ค้างอยู่สี่คนอยู่อยู่ต่างจังหวัดที่เขาจะมากับผมเกษียณ
อืม อืม
<laughs> นะครับตอนนี้
นะอีกสี่ห้าคิวนะก็ก็โทรมาสอบถามก่อนกันแล้วกันคุณผู้ชมฮะว่าเอ่อจะเอาเข้ามาให้ทำเนี่ยมีคิวเยอะขนาดไหนนะครับหรือว่าเพราะตอนนี้ทำทั้งกลางวันกลางคืนเลยนะ
ถ้าเป็นรถปาเจโร่
ครับ
รุ่นที่ผมรีวิวเมื่อก่อนน่ะ
เออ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 
ตัวนั้นไม่ต้องเอารถมาครับ
อ่าฮะ
ผมส่ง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 งานมาให้เลยครับ
แบบแบบ อ๋อ
ไปประกอบง่ายๆเองเหมือนเดิมแต่ถ้าเป็นรุ่นอื่น
อืม ครับ
ต้องต้องเอารถมาจอดครับ
เออใช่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 
เพราะงานตัวอื่นจะไม่เหมือนกัน
ระยะเวลาในการทำไก่แต่ละคันเนี่ยใช้เวลาประมาณ
ไม่เกินสามอาทิตย์
ไม่เกินสามอาทิตย์
คันนี้อยู่มันสองอาทิตย์สองวัน
อืม
นะครับ
มันเริ่มง่ายขึ้นนะเนาะ
ครับผม
เครื่องไม้เครื่องมือเราก็ครบแล้วคราวนี้มันก็ปื๊ดปัดปื๊ดปัดนะฮะแบบก็เร็วขึ้นอุปกรณ์พวกเหล็กพวกอะไรพวกนี้ก็มีหมด
ครับ ใช่ครับ บางทีผมต้องนัดเผื่อไว้ก่อนสามอาทิตย์
อือฮึ
บางทีมันไม่ถึงอย่างเงี้ยครับ
อือฮึอืมครับครับก็ได้รถสวยๆกลับไป
ครับ
นะครับไปใช้งานได้เต็มรูปแบบเลยนะครับเอาล่ะไก่เดี๋ยวเราไปดูนี้กันดีกว่าไปดูว่าการ set up นะว่าเวลาเอาขึ้นเอาลงเนี่ย
โอเค
มันจะเป็นยังไง
ได้ครับ
มันจะยากลำบากขนาดไหน
อ่าได้ได้
นะผู้หญิงทำได้ไหม
ผมรับรองว่าไม่ลำบากครับ ยกขึ้นยกคนเดียวง่ายครับ
อ่ะเดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวไปดูกันไปโอเค
อ่าโอเคครับ
เอาแล้วนะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าขั้นตอนในการเอาลงเนี่ยน้องไก่จะใช้เวลาในการเอาลงเนี่ยกี่นาทีนะครับอ่ะเอาไก่เริ่มเลยครับ
อ่ะ มาดูด้วยกันครับผม
อ่ะกดเริ่มเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับผมยกตัวนี้ปุ๊บลงปุ๊บอ่า
ครับ
หนึ่งชุดวางนี่ก่อนครับ
ครับ อันนี้เป็นเก๊ะข้างนะครับเอาออกแล้วนะครับ
ค่ะ
ปึ๊บ
ตัวนี้เราตัวนี้ออกมาปุ๊บ
ครับ อืม
แล้วสังเกตเราก็ยกตัวนี้ขึ้นมาครับนี่
อ๋อ
สไลด์มาครับ
ครับ
เราจับตัวนี้ครับ
ครับ
ตัวนี้มาเลยครับ
อืม
แล้วเราก็วางตัวนี้เลย
ครับ
นี่ครับ
อ่า
เสร็จแล้วเราก็ขึ้นไปข้างบนตัวนู้นครับ ครับตัวนี้ นี่ยกกล่องมาเลยครับ หนึ่งกล่องครับผม
โอ้โห
นี่ก็หนึ่งสองกล่อง อ่าเรายกมาวางไว้
ครับ
ตัวนี้สามารถนั่งเล่นข้างล่างได้เลยครับ
อืม อืม เป็นโต๊ะได้เลยนะ
ตัวนี้เป็นฝา
อ่าฮะ
ฝาสองชุด ซ้ายฝา ตัวนี้ก็
ครับ
มีน็อตสองตัวยึดออก
อ๋อ
แล้วตัวนี้ยกออกเป็นชุดอย่างนี้ครับ
อืมอืม อืม
นี่ครับ แค่นี้เองครับผม
ครับ
อ่า อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ
ปรับเรียบร้อยนะฮะหนึ่งนาทียี่สิบหกวินาทีนะครับเรียบร้อยนะฮะนี่ก็คือขั้นตอนในการเอาลง
ครับถ้าเราเราขันน็อตก็อีกนิดหน่อยสองสามตัว
อืมนะฮะก็คือขันน็อตแต่ก็คือ การการเอาขึ้นเอาลงนี่ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับผู้หญิงก็ทำได้นะครับทำได้เลย
ง่ายครับ ถ้าผู้หญิงก็จะหนักกว่านี้นิดนึง
อือฮึ อ่าในการยกนิดนึงนะครับถ้ามีคนช่วยยกนิดนึงนะครับก็มันอาจจะหนักหน่อยแต่ก็สามารถที่จะทำได้อือฮึ
น้ำหนักตัวนี้ประมาณหกสิบ หกสิบกิโล
อ๋ออือฮึ
ไม่หนักเท่าไหร่ครับ
ตัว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 ใหญ่นี้ใช่ไหม
หมดเลยครับ
อ๋อทั้งหมดเลยเหรอหกสิบกิโลเองเหรออุ้ยเบาว่ะ
ครับผม เบาครับไม่หนักครับ
อือฮึ นี่ครับ
พวกนี้เบาหมดเลยครับ
ครับ อืมอืม
เบาหมดเลยครับงาน
ก็ก็ขั้นตอนในการขั้นตอนในการเอาลงนะฮะหรือเรียบร้อยแล้วอย่างนี้ปุ๊บก็เอาเบาะขึ้นไป
บอกขึ้นไปใส่ได้เหมือนเดิม
เบาะขึ้นไปสองตัวนะฮะก็เอาไปคลิปขันน็อตสี่ตัวนะฮะก็เสร็จละ
ตัวที่เดิมเหมือนเดิม
ขันน็อตแป๊บเดียวนะครับก็ก็เรียบร้อยแล้วนะครับก็เอารถไปใช้ในส่วนที่ประโยชน์อย่างอื่นได้นะครับหรือว่าถ้าเกิดเวลาก็เอาชุดพวกนี้เอาไปเก็บไว้ก่อน
ได้ครับ เก็บไว้ก่อน
เวลาจะแคมป์ก็ทีนึงก็ถอดเบาะแล้วก็เอาตัวนี้ใส่
ครับผม
นะก็ไปสามารถไปแคมป์ได้เลยนะครับอ่ะขั้นตอนต่อไปนะฮะในการ
ได้
ของอ่า
ยกใส่
ขั้นตอนต่อไปก็คือเอาขึ้น
เอาขึ้น
นะฮะเอาเซตเซตขึ้นนะครับ
ครับ เสร็จขึ้นครับ
ตอนนี้สมมติว่าเป็นรถโล่งๆอยู่ถอดเบาะเรียบร้อยแล้ว
ลงลงละ ครับ
นะครับก็อ่ะเริ่มเลยครับ
โอเคครับอันนี้เราก็
ไม่ดังใช่ไหมไก่เทสดูแล้วเนี่ยเวลาขับไปจะไม่ดังออดเอดออดเอดอะไรไม่ไม่ดังเนาะ
ไม่ไม่ดังครับ ไม่ดังครับเพราะว่ามันอยู่แยกกันครับ
เออว่ะ
ช่องมันแยกกันหมดเลย
เออมันไม่มันไม่ติดกันนะฮะ
ตัวนู้นไม่ได้ยึดกับตัวนี้ตัวนี้แยกกัน
ใช่ ใช่มันใช้ช่องมันใช้ช่องว่างนิดนะหน่อยๆ ก็ไม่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 ชนกัน
ตัวนี้เราก็ใส่น็อตตัวนี้
นะครับ อ๋อใส่น็อตใส่น็อต
น็อตตัวนี้ เสร็จแล้วครับใช้งาน
โหเยี่ยมมากๆเลยนะฮะ
นะพี่
อือฮึอืม
แป๊บเดียว
อืม เรียบร้อยนะฮะ
ขันน็อต
ระบบไฟคันนี้เจ้าของเขาตั้งตั้งใจไว้ว่าจะจะใส่เป็นระบบไฟยังไงฮะ
อ๋อพอดีเขามีแบตลิเธียมกล่องยกของเขาแล้ว
อ๋อเป็น power box
ผมแค่แค่เดินต่อระบบไฟสายแล้วเขาก็ ตัวนี้เสียบ
อือฮึ
เป็นสายไฟ อยู่ในชุดนี้เดียวหมดเลย
อ๋อ
ถึงเขาก็เสียบใช้งานในรถ
เสียบปุ๊บ ก็ออกได้เลยไฟไฟก็ออกมาทุกจุดเลยใช่ไหมอืม
ออกได้เลยครับ ครับผม ออกได้เลยครับ
เยี่ยม เยี่ยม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 
เพราะกล่อง power box เขายกเข้ายกออกได้
อืมดีดีดี ดีมากเลย
จะไม่ไม่ไม่ติดตายตัวในรถครับ
อือฮึอือฮึอือฮึ จุดขายของเราเนี่ยที่เราทำให้ลูกค้าสนใจหรือว่าลูกค้าที่อยากจะมาทำนะฮะคือของเรานี่จุดขายเราอยู่ตรงไหนครับ
จุดขายของผมนี่
ครับ
ใช้งานง่ายยกเข้ายกออกได้ครับเวลาคนจะกลับไปใช้เบาะเดิมใช้หรือว่าจะเอาไปต่อภาษีอะไรเนี่ย
ครับ ครับ
เราสามารถยกลงได้เลย
เออใช่มันเกี่ยวกับเรื่องการต่อภาษีด้วยนะเพราะเวลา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 ต่อภาษีก็ยกลงแล้วก็เอาเบาะขึ้นแล้วก็ไปต่อภาษีปกติ
ใช่ครับผม ใช่ ใช่ครับผม
นะฮะอืม
เพราะจุดนี้ต้องสำคัญ
ใช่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 
เพราะว่าถ้าเกิดว่าทำยึดตายตัวเจ้าของไว้ถอดมันยุ่งยากครับ
ใช่
เราต้องทำให้ที่ง่ายที่สุด
อืมฮึ
ที่เขายกลงยกได้
อ๋อ
ถึงเขาจะยกยกคนเดียวไม่ได้เขาก็ยังมีคนช่วยยก
ครับ เออใช่ใช่ก็มีคนช่วยยกขึ้นยกลง
และขันน็อต และวิธีใช้ติดตั้งน็อตก็ไม่เยอะด้วยครับ
อือฮึ
ชุดขายตัวนี้
นะฮะก็คือสำคัญมากๆเลยนะครับสำหรับรถพวก SUV นะ พี พี วี อะไรพวกนี้ได้หมดเลย
ใช่ได้หมดเลยครับ
นะครับนะหรือว่าใครที่มีกระบะนะฮะปิกอัพนะครับหรือว่าจะเป็นรถตู้อะไรก็แล้วแต่นะครับที่อยากจะให้น้องไก่ทำนะครับหรือว่าให้การช่วยในการออกแบบนะฮะก็มาคุยเรื่องแบบเรื่องอะไรกันราคานี้บอกได้เลยนะครับนั้นกำไรนิดหน่อยจริงๆนะแทบไม่มีกำไรเลย
ครับผม
นะครับคือทำด้วยใจ
กำไรพออยู่ได้ครับ
นะฮะทำแล้วก็ดึงเข้ากลุ่มด้วยนะฮะก็จะเวลาไปท่องเที่ยวกันนะครับ
ได้เด้งเข้ากลุ่มด้วยครับ ได้ครับผม
ไปท่องเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างนี้ครับนะก็ก็ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหนึ่งคนก็แล้วกันช่างอีกหนึ่งคนนะฮะที่จริงใจกับลูกค้านะครับอือฮึ
ใช่ครับผม
เออเบอร์เบอร์โทรเบอร์เบอร์โทรของไก่เบอร์อะไร
ศูนย์แปดสี่เจ็ดแปดหนึ่งแปดหนึ่งสี่แปด
ครับ แปดหนึ่งสี่แปดนะ
โทรปรึกษาได้เลยครับ
อ่ะเดี๋ยวลงลงไว้ข้างล่างนะฮะก็
ครับผม
สามารถที่จะโทรมาสอบถามโทรมาได้ตอนไหนฮะ
โทรได้ตลอดเลยครับ
ที่ที่บ้านเราตอนนี้เปิดเป็นร้านกาแฟด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเปิดร้านกาแฟ
เป็นร้านกาแฟอะไรฮะเขาบอกว่ามีมีสูตรเด็ดอะไรนะอย่างหนึ่งที่
ชานมไข่มุกครับ
เป็นเป็นชานมไข่มุกอะไรครับ
ฮอกไกโด
ฮอกไกโด
ใช่ครับผม
อุ้ยมาจากญี่ปุ่นเว้ยเฮ้ย
ชาขนมฮอกไกโดครับผม
<laughs> มาลองกันนะครับ
แอมคอฟฟี่ดอนหัวล่อครับ
ดอนหัวล่อนะฮะ
ครับผม
อือฮึก็ก็สามารถเพราะว่าตอนนี้ผมเห็นนะที่ที่มามานั่งอยู่ที่บ้านไก่เนี่ยเห็นแก๊ปใช่ไหมวิ่งมารับของเนี่ยอยู่ตลอดเวลาเลย
ใช่ครับ ขายแก๊บครับส่งแก๊บครับ
นะฮะนะมีนะแสดงว่าสูตรของเขาเด็ดจริงๆคุณผู้ชมฮะไม่งั้นแก๊ปไม่วิ่งเข้ามาตลอดนะฮะแสดงว่ามีลูกค้าทางออนไลน์อยู่ตลอด
ครับตอนนี้
นะฮะก็ อืมถือว่าเยี่ยมมากๆอ่ะอร่อยแต่แต่ลองชิมดูแล้วเมื่อกี้นี่มัน สุดยอดจริงๆรสชาตินี่เยี่ยมมากๆเลยนะ
ตอนนี้ ติดร้านต้นๆของแก๊ปดอนหัวล่อครับ
อืม แสดงว่าเขาได้สูตรมาดีมาจริงๆนะฮะก็ลองลองมาชิมดูนะครับหรือใครจะลองสั่ง
ผมให้ชิมตลอดทุกคนครับ
เออใช่ใช่แต่มันอร่อยจริงๆยอมรับเลยว่า เขาได้สูตรดีมาจริงๆนะฮะแล้วก็เออเป็นได้วัตถุดิบที่ดีมากันแล้วกันนะครับเนาะเอาล่ะนะงั้นคลิปนี้ก็คงจะต้องมาลาคุณผู้ชมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่นะฮะไว้มี อี พี ใหม่ๆของเอ่อน้องไก่นะครับว่าเห็นบอกว่าจะมีอีกหลายคันเลยนะครับที่จะเข้ามานะครับเดี๋ยวเราไว้มาอัปเดตกันต้องมาลาคุณผู้ชมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับไปละไปละสวัสดีครับ
มีหลายคันครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับน้องไก่
สวัสดีครับนายเอส
โอเค